คุณนี่ใช่คนที่จะมาสมัครงานที่นี่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
พอดีเลย ตอนเนี้ยผมกำลังว่างอยู่ เดี๋ยวผมเข้าไปส่งคุณเองสี่สิบบาทไปไหม
เอ่อพี่คะ พอดีว่าบริษัทเนี้ยค่ะ มันอยู่มันอยู่ในซอยนี้ไหมคะ
อ๋อ ใช่ครับ คุณนี่ใช่คนที่จะมาสมัครงานที่นี่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
พอดีเลย ตอนเนี้ยผมกำลังว่างอยู่ เดี๋ยวผมเข้าไปส่งคุณเองสี่สิบบาทไปไหม
ได้ค่ะ
ขึ้นมา
อะไรของเธอเนี่ย พี่คะ ไปตรงนู้นเท่าไหร่คะ
สี่สิบบาทครับ
ไปส่งฉันหน่อยค่ะ
แต่ว่าคุณน่ะต้องรอก่อนนะครับ เพราะว่าพี่ผู้หญิงคนนี้มาก่อน
นี่เธอ ฉันขอแซงคิวหน่อย นี่มันใกล้เวลาจะสัมภาษณ์แล้ว ถ้าฉันไม่ได้งานนี้ขึ้นมานะ ใครจะรับผิดชอบ
เออคุณคะ
เดี๋ยวฉันให้เธอร้อยหนึ่ง อ่ะ รับไปสิ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
อะไร ก็เห็นหยึกหยักหนูว่าอยากได้เงิน พี่คะไปส่งหนูหน่อยนะคะ
เดี๋ยวรออยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมมารับ
ได้ค่ะ
จับดีๆนะคุณ
ไปด่วนเลยนะจ๊ะ
ถึงแล้วครับ
ถึงแล้วเหรอ นี่ อยู่ตรงนี้เองเหรอเนี่ย ไม่เห็นตรงในแมปเลย
สี่สิบบาทครับ
อ่ะ ไปสี่สิบ
เออ สวัสดีครับ
โอ๊ย
ผม
คุณออฟประธานรูปหล่อใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับ เห็นว่าวันนี้เป็นวันสัมภาษณ์งาน ผมก็เลยอยากจะเห็นพนักงานในอนาคตด้วยตัวเองครับ
อุ๊ย คุณออฟมาสัมภาษณ์ด้วยตัวเองขนาดนี้ ฉันก็เกรงแย่สิคะ
โอ้ย ไม่หรอกครับ อืมว่าแต่อีกคนหนึ่งล่ะครับ
อีกคนต้องเป็นนางผู้หญิงคนนั้นแน่ๆ
เออใช่ครับ วันนี้จะมีคนมาสัมภาษณ์สองคน แต่ก็จะมีแค่คนเดียวครับ ที่จะได้งาน ผมก็เลยต้องมาดูพนักงานด้วยตัวเอง
อุ๊ย อีกคนเนี่ยเล่นมาไม่ตรงเวลาขนาดเนี้ยไม่มีวินัยเอาเลยนะคะ ดิฉันว่าเราไปสัมภาษณ์กันก่อนดีกว่าค่ะ ฉันพร้อมมากๆเลยค่ะ
อืม ได้ได้ครับ ตามผมมาเลยครับ
ถึงแล้วครับ
สี่สิบบาทใช่ไหมคะ
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เอ่อคุณคะ อันนี้ใช่ที่มาสัมภาษณ์งานไหมคะ
เธอสินะ ที่เป็นคู่แข่งฉันอีกคน สภาพแบบนี้อ่ะ เธอคงไม่ได้หรอก แล้วก็อย่าหวังเลยว่าจะได้งานนี้ สภาพแบบเธออะหมดหวัง
เชิญเลยนะคะทั้งสองคนเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเชิญคุณนั่งรอตรงนี้สักครู่นะคะ
ขอบใจจ้ะป้า
เชิญค่ะคุณ
ครับ เออป้าครับเดี๋ยวผมขอกาแฟดำสองแก้วนะครับ
ได้ค่ะ
เออป้าคะ หนูขอน้ำเปล่าด้วยค่ะ คอแห้ง
ว่าแต่คุณไม่ดื่มอะไรเหรอคะ
ไม่เป็นไรค่ะ วันนี้หนูมาสัมภาษณ์งาน หนูเกรงใจอะค่ะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะคะเดี๋ยวนำมาให้ค่ะ
เออ คือฉันขอโทษจริงๆนะคะที่มาสาย เรายังมาสภาพแบบนี้อีกอะ
ดูท่าน่าจะตื่นสาย เลยรีบลนมากกว่าค่ะ
เอาหน้า ไม่เป็นไรหรอกครับ
เออว่าแต่จะให้สัมภาษณ์พร้อมกันทั้งสองคนเลยเหรอคะ
อ๋อ เรื่องสัมภาษณ์งานอ่ะ วันนี้ไม่มีเหรอครับ
อ้าว อ๋อ หรือว่าท่านประธานจะทดสอบใช่ไหมคะ หนูผ่านใช่ไหมคะ
เอ่อจะเรียกว่าทดสอบก็ได้นะครับ แต่คนที่จะได้เข้าทำงานเนี่ย ก็คือคุณม่อนครับ
ฮะ ได้ยังไงอ่ะ นี่หล่อนแอบตุกติกอะไรกับท่านประธานหรือเปล่า
ฉันเปล่านะฉันไม่รู้อะไรเลยอ่ะ
อย่ามาตอแหลสภาพอย่างเธอนะจะได้ทำงาน มาสัมภาษณ์ก็สายสภาพก็ดูไม่ได้แบบเนี้ย ท่านประธานคะทำไมถึงเลือกนางนี่คะ
ใช่ค่ะทำไมถึงเป็นฉันที่ได้ทำงานนะคะ
ใจเย็นกันก่อนนะครับ ส่วนสาเหตุที่ทำไมคุณม่อนถึงได้ทำงานเนี่ยก็ เดี๋ยวต้องถามท่านประธานก่อนนะครับ
อ้าว นี่ แกไม่ใช่ท่านประธานเหรอ แล้วท่านประธานคือใครอะ
สวัสดีครับท่านประธาน
ผมเห็นทุกอย่างหมดแล้วนะครับ
ใช่ครับ
คุณสองคนไม่สังเกตเหรอครับ ว่าแผนที่ของบริษัทเนี่ย ทำไมมันไม่ตรงตามในแมป คุณเรวดี เดี๋ยวคุณตามคุณเบนเนี่ยผู้จัดการฝ่ายบุคคลเข้ามาพบผมด้วยนะ เชิญ
เออท่านประธานครับเห็นท่านให้แม่บ้านไปตามผมเนี่ยมีอะไรหรือเปล่าครับ
นั่งก่อนสิ
ครับ
เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะมีผู้หญิงสองคนเนี่ยมาสมัครเป็นเลขาของฉัน นายช่วยอะไรฉันหน่อยสิ
ได้ครับ
นายช่วยส่ง location เนี้ย ให้สองคนนั้นด้วย
เออ location อันนี้มันไม่ใช่ที่นี่นี่ครับ
นั่นแหละที่ฉันต้องการ แล้วก็วันพรุ่งนี้ฉันฝากนายเนี่ยปลอมตัวเป็นประธานให้ด้วยนะ ขอเนียนๆล่ะ
มัน มันจะดีเหรอครับ
ดีสิ เออ แล้วเดี๋ยวฉันขอยืมรถมอไซค์นายด้วยนะ
เอ่อ ได้ครับแล้วท่านประธานจะเอาไปใช้อะไรครับ
เอาน่าเดี๋ยวก็รู้เอง เออ แล้วที่สำคัญเนี่ย นายไปหาเช่าเสื้อวินมาให้ฉันด้วย เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
งั้นเอาตามนี้
อยู่ไหนน้อง
ครับพี่ เออ พี่ครับ วันนี้ผมรบกวนหนึ่งวันได้ไหมพี่ เดี๋ยวผมเนี่ยจะจ้างพี่หนึ่งพันบาทเลย นี่ครับ วันนี้ พี่ไม่ต้องมาวิ่งวินนะ ไม่ต้องห่วงนะครับพี่ เดี๋ยวผมเนี่ยดูแลเองตรงเนี้ย ขอบคุณนะครับพี่ ผมคงรับคนเห็นแก่ตัวอย่างคุณเข้ามาทำงานในบริษัทผมไม่ได้หรอกนะครับ คุณเรยา ส่วนคุณม่อน ผมต้องชื่นชมคุณม่อนนะครับ ที่รู้จักระงับอารมณ์ได้เป็นอย่างดี และยังรู้จักขอโทษ ซึ่งตรงนี้แหละ ผมรู้แล้ว และผมก็รู้แล้วด้วย ว่าจริงๆแล้ววันนี้ทุกคนยังไงก็ต้องมาสาย เพราะว่า location ที่ผมส่งให้พวกคุณไปเนี่ย มันไกลจากพวกคุณมาก และมันจะต้องทำให้พวกคุณหลง ผมก็เลยอยากจะทดสอบพวกคุณว่าในสถานการณ์ที่เร่งรีบแบบเนี้ย มันจะทำให้ผมเห็นธาตุแท้ของใครได้ชัดเจนขนาดไหน แล้วตอนเนี้ย ผมก็เห็นทั้งหมดแล้วครับ
ท่านประธานคะ นั่นมันไม่ใช่อย่างที่ท่านประธานคิดนะคะ นั่นมันเป็นอุบัติเหตุนิดหน่อยค่ะแล้วหนูก็มีประสบการณ์เยอะมากเลยนะคะท่านประธานเออ แล้วท่านจะเอาคนที่ดู ติ่มติ่มนิ่มๆแบบนี้มาทำงานเหรอคะประสบการณ์ก็ไม่มี ท่านตัดสินใจให้ดีๆนะคะ นะคะท่าน
ผมไม่สนใจหรอกนะครับว่าใครจะเก่งหรือว่าผ่านอะไรมาบ้าง แต่สิ่งที่ผมสนใจเนี่ยคือความเป็นมนุษย์ที่อยู่ร่วมโลกเดียวกันครับ ถ้าคุณอยากจะให้บริษัทอื่นเนี่ย รับคุณเข้าทำงานเนี่ย ผมว่าคุณควรเปลี่ยนพฤติกรรมของคุณดีกว่านะครับคุณเรยา
ม่อนต้องขอขอบคุณท่านประธานมากๆเลยนะคะ ม่อนสัญญาค่ะ ว่าม่อนจะทำให้สุดความสามารถ จะทำให้เต็มที่สุดๆไปเลยค่ะ
แบบนี้มันไม่ยุติธรรม แก ไอ้ประธาน แกเห็นมันติ่มใช่ไหมล่ะเห็นมันหลอกง่ายอย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะว่าแกอยากได้สาวๆไปทำงานอย่างอื่นใช่ไหมล่ะ
เบนส่งแขกด้วย
นะครับท่านประธาน ป้าแม่บ้านครับเดี๋ยวรบกวนส่งแขกหน่อยครับ
ไอ้ประธานไอ้ประสาท
อ่าครับ
พี่เตอร์ เดี๋ยวฉันไปเองก็ได้ หลบไป
ยินดีด้วยนะครับคุณม่อน
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ